สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องเกโอแล้วก็แจ็คกี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เรื่องของการทำความสะอาดของน้องหมาค่ะนั่นก็คือน้องร็อตไวเลอร์ของเรานั่นเองเนาะโซ ทุกวันนะคะเราตื่นขึ้นมาเราก็จะมีการ <laughs> ก็จะมีการเช็ดหน้าเช็ดตานะคะก็คือใช้ผ้าแล้วก็น้ำปกตินะคะก็คือไม่มีไม่มีสบู่หรือไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถามคุณหมอแล้วค่ะแล้วคุณหมอเนี่ยสัตวแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหมาที่แบบ gesund นะคะ gesund ก็คือ สุขภาพดีนะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้สบู่หรือว่าใช้แชมพูนะคะสบู่ <laughs> แชมพูนะคะเพื่อที่จะทำความสะอาดเขานะคะไม่จำเป็นเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้น้ำสะอาดนะคะแล้วก็เช็ดนะคะเช็ดหน้าตาแล้วก็เช็ดตัวให้เขาเวลาเขาตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็ตัวตรงหูเขานะคะร็อตไวเลอร์เนี่ย ถ้าเกิดเราเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการตัดหูหรือเขาเย็บหูอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็ไม่ถ้าทำความสะอาดหูนะคะก็จะใช้ตัวที่เป็น น้ำมัน oil เนาะที่ใช้กับเด็กนะคะอะไรที่ใช้กับเด็กเนี่ยจะใช้กับน้องหมาได้นะคะก็จะใช้น้ำมัน oil นะคะแล้วก็ใช้สำลีแล้วก็เช็ดนะคะเคยซื้อที่เป็นแบบเออเขาเรียกอะไรเป็นเออเป็นน้ำยาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ่อเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็เลยไปลองซื้อมาแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาจะแพ้นะคะก็คือเขาคันเกาตลอดเลยแล้วก็มันจะแดงข้างในนะคะเพราะฉะนั้นนะคะที่หมอที่สัตวแพทย์บอกนะคะก็คือใช้น้ำมัน oil เช็ดนะคะแล้วก็เช็ดข้างนอกนะคะเพื่อไม่ให้เนี่ยหูสกปรกเพราะว่าหูเขามันปิดไงคะถ้าเป็นหูเปิดเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะจากนั้น ตัวที่เป็น เล็บของเขานะคะนานๆที่จะตัดนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาจะตกใจนะคะในการตัดเล็บแล้วก็เคยดูในวิดีโอนะคะเเขาบอกว่าถ้าเราจะตัดเล็บให้น้องหมาเนี่ยคือไม่ต้องลีลานะคะก็เหมือนที่เล่าให้ฟังนะคะเล็บของเขาเนี่ยก็คือจะตัดนานๆทีตัดครั้งนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะตกใจแต่เราไม่ต้องพูดมากค่ะจับเล็บมาตัดเลยเพราะว่าน้องหมาบางตัวเนี่ยจะตกใจนะคะเกโอก็มีนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เยอะมากนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำความสะอาดใช่ไหมก็จะเป็นขนนะคะก็จะใช้แปรงแปรงให้เขาทุกวันนะคะเพื่อเพราะว่าขนของเขาเนี่ยจะค่อนข้างร่วงนะคะแต่ว่าก็ไม่มากไม่มากนะคะโอเคน้องหมานอนอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยต้องมองดูหน่อยโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆคนได้นะคะเดี๋ยววันหลังจะพามาทำความสะอาดนะคะเราไปดูกันวิดีโอหน้าค่ะวิดีโอนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ